เอาละครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc ก็มีเรื่องราวต่างๆ มาพูดคุยกันมากมายนะครับ วันนี้ก็เช่นกันจะมีเรื่องราวของพระเครื่องเกี่ยวกับพระเหรียญนะครับ ที่จัดขึ้นมาจะรวบรวมมาจากเซียนพระต่างๆ ทั่วประเทศจะมีเหรียญรุ่นไหน เกจิอาจารย์ท่านไหนบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เหรียญแรกครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองจังหวัดภูเก็ต พระครูวิสุทธิ์วงศาจารย์ ยานมุนี หรือหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลอง เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต ท่านเกิดปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ชื่อเสียงของท่านปรากฏชัดในคราวที่ปราบอั้งยี่นะครับ ได้มีการทำผ้าประเจียดโพกศีรษะแจกชาวบ้าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้กับอั้งยี่นะครับ จนในครั้งนั้นได้รับชัยชนะ พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่มแห่งวัดฉลอง มีพุทธคุณเด่นในด้านเมตตามหานิยม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อย่างเช่นเหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ที่สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และเหรียญรูปไข่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นที่หวงแหนของคนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมากนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแช่ม ปัจจุบันเล่นหากันราคาสูงมากๆนะครับ หลักแสนจนไปถึงหลักล้านก็เคยมีการเล่นหากันมาแล้วนะครับ ซึ่งท่านนะครับ ได้มรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สิริอายุรวมได้ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ มาต่อกันที่เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน หลวงปู่หมุนนะครับ เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระเครื่องและเครื่องรางของขลังของท่านได้รับความนิยมอย่างมาก ก็เนื่องจากได้เกิดประสบการณ์กับผู้ที่ได้นำพระและวัตถุมงคลของท่านไปบูชานะครับ ซึ่งเกิดพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมค้าขาย ท่านได้กล่าวไว้เหรียญของท่านต้องทำให้ดีที่สุดและปลุกเสกให้เข้มขลังทุกรุ่น โดยเฉพาะเหรียญไตรมาสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ทำออกมาเป็นรุ่นแรก และมีผู้นำไปบูชาเกิดประสบการณ์มากมาย ต่อจากนั้นได้กลับมาหาท่าน ได้ก่อสร้างกุฏิถวายท่าน และอาราธนาให้หลวงปู่หมุนมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองลมจังหวัดสระแก้วนะครับ เมื่อปีพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง จากนั้นท่านก็ได้กลับไปจำพรรษาและไปอยู่ที่วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน สำหรับเหรียญรุ่นแรกนี้ของหลวงปู่หมุนนะครับ มีการจัดสร้างขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้ออกมาให้บูชาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ออกที่วัดป่าหนองลม หลวงปู่หมุน ท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวเป็นเวลาหนึ่งปีแจกในที่ระลึกงานหล่อพระแก้วมรกตจำลองในครั้งนั้นนะครับ มีการจัดสร้างน้อยมากเพียง ห้าพัน กว่าเหรียญ โดยแบ่งเป็นเนื้อเงินจำนวน หกสิบ เหรียญนะครับ เนื้อทองแดง ห้าพัน เหรียญ ต่อโค้ดเลขหนึ่งที่สังกติมีแค่ สองร้อย เหรียญ และเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ปัจจุบันถ้าพูดถึงราคาแล้วเล่นหากันหลักหมื่นจนไปถึงหลักแสนนะครับ ต่อให้ท่านได้มรณภาพไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้ว แต่วัตถุมงคลของ หลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานก็ได้รับความนิยมทุกรุ่น ซึ่งท่านได้มรณภาพสิริอายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปี และสรีระของท่านได้บรรจุอยู่ในโลงแก้ว โดยไม่มีการเน่าเปื่อยแต่อย่างใด สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้เลื่อมใสทั่วประเทศนะครับ มาต่อที่เหรียญที่สามเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรรุ่นแรกวัดดอนเมือง พุทธคุณเลิศด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้วัดดอนเมืองจะมีผู้คนแวะเวียนกราบนมัสการพระพุทธสิหิงค์พระประธานในพระอุโบสถกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมเยี่ยมชมศาสนสถานศาสนวัตถุต่างๆภายในบริเวณวัดเช่นพระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแปดเหลี่ยมประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระสังฆราชได้ประทานให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ถ้าพูดถึงพระเครื่องอันเลื่องชื่อของวัดต้องยกให้พระเครื่องของพระอาจารย์พรพุทธสาโลที่หลายคนคุ้นเคยกันในนาม หลวงปู่พรหรือหลวงพ่อพรอดีตเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดดอนเมืองดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เดิมทีท่านเป็นคนจังหวัดนนทบุรีนะครับแต่ได้มาอุปสมบทที่วัดดอนเมืองและได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์แรกยาวนานนะครับขณะที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านได้ปฏิสังขรณ์และพัฒนาวัดดอนเมืองจนเป็นที่รู้จักเลื่องลือไปทั่วนะครับเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อพรพุทธสาโลนี้กล่าวกันว่าเป็นรุ่นเดียวที่สร้างขึ้นเพื่อสัมมนาคุณแก่ผู้บริจาคปัจจัยสร้างโบสถ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ ร้อยหกสิบห้า เป็นเหรียญหลักของย่านหลักสี่ดอนเมือง ที่คนท้องถิ่นหวงแหนยิ่งนัก เพราะสร้างจำนวนน้อยมากนะครับ แถมมีประสบการณ์ดีทางด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยโชคลาภ ราคาที่เล่นหากันนะครับ หากอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยๆ องค์แชมป์แชมป์เล่นหากันหลักแสนขึ้นไปนะครับ เหรียญที่สี่คือเหรียญของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก พิมพ์เสมาหน้าเล็ก ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญหลวงพ่อจงรุ่นนี้นะครับ สร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พุทธลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงพ่อจงนั่งเต็มองค์ ใต้หูเหรียญด้านบนมีอักขระตัวยัน ส่วนด้านล่างมีข้อความว่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พุทธลักษณะด้านหลังเหรียญมีตัวเลขบอกพศคือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และมีอักขระยันล้อมรอบ จำนวนในการจัดสร้างนะครับ มีด้วยกันเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงกะไหลเงิน และเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับ หลวงพ่อจง ท่านมีนามเดิมว่าจง เกิดเมื่อวันพฤหัสปีวอก พศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่ออายุ สิบเอ็ด ขวบ ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดหน้าต่างใน จนถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จึงได้อุปสมบทณวัดหน้าต่างใน โดยมีหลวงพ่อสุนเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านได้ถูกแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สงครามอินโดจีนได้เกิดขึ้น ชื่อเสียงท่านได้รู้จักไปทั่วแผ่นดินสยามประเทศนะครับ เนื่องจากท่านได้สร้างวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับตำรวจทหารที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นรวมถึงประชาชนทั่วไป วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนั้นประกอบด้วยเสื้อยัน ตะกรุดโทน ตะกรุดคู่ สิบสอง ดอก ตะกรุดคู่ ยี่สิบสี่ ดอก พระเครื่อง พระหล่อโบราณรูปเหมือน พระชัยวัฒน์ เหรียญปั๊มโลหะเป็นต้น และท่านยังรับอาราธนานิมนต์ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆ หลายสถานที่ หลวงพ่อจงได้มรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยแปด สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี สิบ เดือน สิบเจ็ด วัน พรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เหรียญที่ห้า เหรียญหลวงปู่ฟั่น อาจาโลรุ่นสอง วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เป็นพระวิปัสสนา วัตถุมงคลของอาจารย์ฟั่นได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะเหรียญของอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นสองสร้างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จัดสร้างจำนวนน้อยมากนะครับ สร้างเพียงแค่ สองร้อยสิบหก เหรียญ โดยคณะศิษย์ทหารอากาศเป็นผู้จัดสร้างถวาย ได้รับความนิยมไม่แพ้รุ่นแรกเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วง ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ฟั่นครึ่งองค์ หันหน้าด้านข้าง ด้านโค้งขอบล่าง ใต้รูปเหมือนเขียนว่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล พุทธลักษณะด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปยันอักขระโบราณ ด้านโค้งขอบบนเขียนว่าวัดบ้านหัวช้างสกลนคร ด้านโค้งขอบล่างเขียนว่ารุ่นสองศิษย์ทอสร้างถวาย ด้านบนยันอักขระเขียนคำว่าที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำ ด้านล่างใต้ยันมีอักขระเขียนว่า สองห้าศูนย์เจ็ด ซึ่งบอกพศที่จัดสร้างเหรียญรุ่นสองของอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล ปัจจุบันหาเหรียญแท้สภาพสวยได้ยากมาก หากอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ราคาที่เล่นหาก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไปนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่หก เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นสาม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรือที่หลายคนเรียกรุ่นนี้ว่าเหรียญรุ่นฝังลูกนิมิต สร้างในวาระที่ทำบุญเนื่องในโอกาสผูกพัทธสีมา และฝังลูกนิมิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำหรับเหรียญนี้เป็นพิมพ์หลังยัน หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าเหรียญหลังยันไตรสรณคมหรือเหรียญหลังยันมหาการ เป็นเหรียญปั๊มเนื้อทองแดง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปของหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์ มียันอุดปืนทั้งสองข้าง ใต้องค์พระระบุว่าหลวงพ่อกวยชุติทโล วัดโคสิตาราม พุทธลักษณะด้านหลังเหรียญจะเป็นยันไตรสรณคมที่ระลึกงานพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผูกพัทธสีมา เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นหลักของท่านนะครับ ที่มีประสบการณ์มากมายในเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด หนุนดวงให้โชคให้ลาภเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เหรียญสภาพสมบูรณ์ ราคาที่เล่นหาปัจจุบันก็ต้องว่ากันที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป เหรียญที่เจ็ด เหรียญที่เจ็ดเป็นเหรียญของหลวงพ่อลำรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห หกสิบเก้า เนื่องในโอกาสพิธีกวนข้าวทิพย์สัมมนาคุณแด่ผู้สละทรัพย์ทำบุญสร้างศาลาโรงธรรม ลักษณะเป็นเหรียญใบเสมามีหูห่วง จัดสร้างทั้งหมด สองเนื้อโลหะ คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง เนื้อเงินสร้าง แปดสิบ เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งพัน เหรียญ ชนิดกะไหล่ทองและกะไหล่เงิน ด้านหน้าของเหรียญ กลางเหรียญจะมีรูปของหลวงพ่อลำนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะ ซึ่งมีบาตรวางอยู่ข้างหน้า ใต้ฐานเป็นรูปลิงสองตัว ซึ่งลิงที่ปรากฏนี้เป็นการสื่อความหมายปีเกิดของท่าน คือปีวอก พุทธลักษณะด้านหลังเหรียญไม่มีขอบ ตรงกลางเป็นยันอักขระประจำตัวของท่าน เหรียญหลวงพ่อลำรุ่นแรกจัดสร้างจำนวนน้อยมากนะครับ และอายุของเหรียญผ่านมาเกือบหนึ่งร้อยปี หากเหรียญยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ราคาที่เล่นหาก็ต้องว่ากันที่หลักแสนจนไปถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ